ครับ สวัสดีครับนะวันนี้มี revo เข้าใหม่ครับ เป็นตัว Smart Cab PRERUNNER ยกสูงครับ โอ้โหนะสวยๆ อีกหนึ่งคันครับ สภาพแรกเข้าโคตรแจ่มครับ คันนี้คือ revo ครับ 2.4 ตัว E นะครับ ปี 2019 ครับ เลขไมล์180,000กับราคาโคตรถูกครับนะ 439,000 ครับ ฟรีดาวน์ตลอดอายุสัญญาครับ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,500 ครับนะ โอ้โห รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อย ผ่อนอีกที ผ่อนปีหน้ารถแรกแจกแถมแน่นอนนะครับ ใครอยากได้ของแถมหรือใครอยากจับรางวัลนะครับ ผมมีกิจกรรมจับรางวัลก่อนปีใหม่ด้วยนะครับ ใครอยากได้ก็สามารถ walk in เข้ามาผมได้เหมือนกันครับ ผมแม่น้อยยินดีพร้อมบริการนะครับ ส่วนลูกค้าต่างจังหวัดครับนะสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพครับ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยทั่วประเทศครับ ส่วนรายละเอียดรอบคันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอยู่แล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ วันนี้ก็มีรีโวเข้าใหม่ครับนะ PRERUNNER ยกสูงตัว cab ครับ โอ้โหนะสวยๆ อีกหนึ่งคันสภาพแรกเข้าแจ่มๆหาที่ไหนได้ครับ นอกจากที่ช่องผมเท่านั้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่คือรีโวครับนะตัว 2.4 ตัว E ปี 2019 ครับ PRERUNNER cab ยกสูงแล้วเรียบร้อยนะคันนี้โอ้โหนะสภาพแจ่มๆคมๆแบบนี้ครับ ผ่อนน้อยมากเลยนะผ่อน 7,500 ครับ รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยเนาะแล้วก็ได้รถรีโวไปด้วยนะครับนะถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นก็ Toyota ครับแบรนด์หลักนะครับ ใครที่เป็นสาวก Toyota Revo ครับห้ามพลาดเลยนะครับ เลขไมล์180,000ครับไม่ได้ถือว่าเยอะครับ อยู่ประมาณกลางๆนะสำหรับตัวกระบะใช้งานเนาะก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับฝากระโปรงครับนะเหลี่ยมสันคมๆครับรอยลักยิ้มแทบไม่มีและที่สำคัญตัวนี้เป็นตัวหน้าหล่อแล้วเรียบร้อยครับเป็นตัวกระจังโครเมียมครับลงครับนะตรงกลางเป็นสีดำเป็น no black พร้อมกับตัวเลนนะครับนะใสๆรอยหินกระเด็นแทบไม่มีครับและที่สำคัญด้านล่างครับนะเห็นไหมครับไฟตัดหมอกมีให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันครับสภาพด้านข้างคมๆสวยๆเงาๆสีบรอนซ์เงินตัวนี้บอกเลยว่าบรอนซ์เมทัลลิกเงามากนะครับคันนี้เป็นรถประวางนะครับนะเขาก็ใช้งานมาก็เขาเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญครับ roll bar เหล็กด้านหลังก็มีมาให้แล้วเหมือนกันเนาะคันนี้ก็ถือว่าแจ่มถือว่าสวยครับแก็บระหว่างตัวกันชนด้านหน้าครับไม่มีอ้าแน่นอนล้อแม็กอัลลอยสวยๆครับจากโรงงานเป็นยาง Bridgestone ครับ สวยๆเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นยางปี 2023 เอาไปใช้งานยาวๆครับมาในขนาดยาง 265/65 R17 ครับแม็กอัลลอยขอบ 17 เนียนๆแบบนี้ครับแล้วก็ตัวแม็กรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีนะสภาพ 100% ผมให้ประมาณ 90% นะสวยมากนะครับนะสวยมากและที่สำคัญด้านในครับซุ้มล้อสติกเกอร์จากโรงงานครับจุดอาร์คนะครับนะแม้กระทั่งตัวหัวน็อตครับคมกริบครับจากโรงงานเหมือนกันตัวบันไดสภาพแจ่มๆอย่างนี้เลยนะครับและที่สำคัญตัวกระจกครับเป็นโครเมียมแบบนี้ครับ สวยไหมรอยมอไซค์เฉียวแทบไม่มีกันสาดมีให้แล้วเรียบร้อยครับนะทั้งตัวประตูหลักแล้วก็ตัว cab นะครับมือจับเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยครับนะตัวกระจกตีตา Toyota มาครับนะคมๆครบๆจบๆครับนะสันเหลี่ยมด้านข้างครบๆแบบนี้ครับและที่สำคัญตัวคัสซีครับไม่มีการตัดต่อแน่นอน นี่เลยนะไม่มีการตัดต่อถ้าพบว่ามีการตัดต่อมาหรือพลิกคว่ำมานะเพชรยนต์รับซื้อคืน 100% ครับ roll bar เหล็กนะเหล็กแท้ๆนะครับนะเหล็กแท้ๆเลยนะผมขออนุญาตทุบให้ดูเลยครับนะเหล็กแท้ๆนะไม่ใช่อลูมิเนียมหรือไม่ใช่ วัสดุอะไรที่มันอ่อนๆนะของแท้อยู่แล้วนะครับนะอันนี้ลูกค้าคนเก่าก็ติดตั้งมาให้นะครับก็ถือว่าสวยนะ ใครที่ซื้อไปลองแผนไว้นะว่าเอาไปใช้งานถูกกับงานหลักหรือเปล่านะครับนะถ้าถูกกับงานหลักคันนี้ตอบโจทย์สุดครับและที่สำคัญสติกเกอร์อยู่ครบครับ Prerunner นะครับที่แล้วก็ด้านหลัง Toyota นะครับ มี Hilux ตัว E ครับนะ 2.4 นะครับตัวนี้ก็มีคำว่า Revo ครับสภาพที่สวยลงโครเมียมครับไม่เหลือไม่แตกกันไม่ลอกนะกันชนครับนั้นแจ่มๆแบบนี้และที่สำคัญครับ liner นะครับขออนุญาตเนาะ ขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ liner ก็ถือว่าสวยถือว่าโอเคนะก็มีร่องการใช้งานก็ตามสไตล์รถมือ2นะครับก็มีร่องการใช้งานเห็นได้ชัดนะครับนะแต่ถ้าผมได้ทำความสะอาดครับดำปึ๊ดแน่นอนและที่สำคัญหัวน็อตครับคมกริบนะทั้งซ้ายและขวา นะคมกริบทั้งซ้ายและขวาครับนะด้านล่างครับนะ คันนี้ซื้อไปคุ้มๆจบๆครับนะ439นะ439ผ่อน 7,000 กว่าบาท นะครับใครอยากได้แค่ติดต่อมานะครับ ส่วนเหลี่ยมนะครับนะขออนุญาตนะครับ พื้นที่อาจจะแคบรถมาใหม่ที่เอามาถ่ายไม่ใช่นะกลัวจองไม่ทันกันนะครับนะกลัวจองไม่ทันกันสันเหลี่ยมด้านข้างฝั่งขวาคมๆแบบนี้ครับล้อแจ่มๆ คัสซีสวยๆผมให้ดูก่อนนี่ครับ ตัวเลขคมชัดนะครับนะตัวเลขคมชัดครับไม่มีลบไม่มีตอกใหม่แน่นอนนะครับรถที่นี่คัดเกรด A ครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับเพราะอะไรครับนะเราคัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะลูกค้าซื้อไปไม่ต้องไปลุ้นว่าเอาไปซ่อมครับเอาไปใช้งานยาวๆเนาะก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มต้องคันนี้เลยครับตัวแคปนะด้านหลังครับนะสวยๆเหมือนกันนะครับตรงนี้นะ มันไม่ได้ขาวนะแสงสะท้อนเฉยนะเงาจนสะท้อนนะสะท้อนแดดฝั่งนู้นเลยนะที่กระจกสะท้อนลงมานะครับ ก็ถือว่าสวยถือว่าดีนะครับนะด้านหลังสวยๆขออนุญาตเปิดนะครับอึ๊บ นะ นี่เลยโครงสร้างด้านล่างนะครับนะอยู่ครบครับ นี่เลยนะการตีโป่งจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบปกตินะครับคานข้างคาน A ครับคาน B นะครับหัวน็อตนี่คมกริบทั้งบนและล่างอยู่แล้วสภาพประตูแคปครับนะสวยๆแบบนี้ครับกระจกเครื่องบินเนาะก็ถือว่าดีนะใช้งานได้ปกติอยู่แล้วนะครับนะด้วยความกว้างของเขาผมให้ดูก่อนนี่ครับสวยเกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะสำหรับคันนี้พวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย multifunction เนาะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงของเครื่องเล่นได้เครื่องเล่นก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เหมือนกันนะครับและแดชบอร์ดครับนะสวยๆจุดบางพระแทบไม่มีเกียร์ออโต้แจ่มๆครับโหมด Eco โหมด Power Mode ครับก็มีมาให้แล้วเหมือนกันครับสภาพเบาะคู่หน้าครับไม่ขาดไม่ยุบตัว นะไม่ขาดไม่ยุบตัวนะสภาพดีและแจ่มต้องที่นี่ครับที่สำคัญนะแดชบอร์ดสวยๆตรงนี้เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้บอกเลยว่า ป้ายแดงแน่นอนนะป้ายแดงแน่นอนไม่ต้องห่วงครับนะรถที่นี่คัดรถเกรด A เพื่อ FC และลูกค้าอยู่แล้วครับนะใครไวกว่าได้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวยเนาะผมขออนุญาตเข้าตัวรถและสตาร์ทรถให้ดูแล้วกันนะครับ มา โอ้โห เสียงเครื่องครับนะ 2.4 toyota เสียงเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วครับนะ ถ้าเป็นของ isuzu จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะ คันนี้ครับนะเลขไมล์แท้ๆครับนะ 185,173 กิโลเมตรนะครับนะก็ถือว่าโอเคเนาะก็เครื่องเล่นก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เปิดมาแอร์เย็นเจี๊ยบครับ ด้านบนนะ ตัวไฟสามารถใช้ได้ปกติครับ ด้านบนรอยยันมหาอุดแทบไม่มีนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ลูกค้าคนเก่าดูแลรถดีมากนะครับ ขนาดไมล์180,000นะ ข้างในสภาพยังกริบขนาดนี้เลยนะครับกริบมากนะ ตัวฟิล์มเป็นของลามิน่าด้วยนะครับนะ ก็ถือว่าสวยถือว่าโอเคครับนะ คันนี้ซื้อไปครบจบครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำด้วยนะครับ ใครอยากได้ก็แค่ติดต่อมาเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ มา ครับในส่วนของห้องเครื่องครับนะ ก็สวยๆแจ่มๆ4สูบ 16 วาล์วครับนะ 2.4 ลิตรเครื่องดีเซลครับนะ 150 ม้าเลื่อนปื๊ดป๊าดแน่นอนนะครับ ใครอยากได้คันนี้แนะนำครับ ต้องรีบๆนะครับนะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆครับนะ มีทั้งหมด 10 คันครับนะติดจองไปทั้ง 9 คันเลยนะครับ ขายดีมากนะครับนะ เหลือคันนี้คันหนึ่งนะครับนะ ใครไวกว่าได้ก่อนครับ ใครเห็นคลิปก่อนได้ก่อนนะ บอกเลยว่าช่องนี้อัปเดตเร็วสุดแล้วครับ แบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ครับ ไม่จำเป็นต้องรอ 2 ปี แล้วก็ค่า CCA ไม่ได้เซ็นมาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกัน คานข้างครับ ให้ดูก่อนนี่ครับ nameplate คมกริบนะครับคานข้างคานหน้าหม้อน้ำครับไม่หักไม่งอ ไม่ต่อไม่เชื่อมครับ หัวน็อตนี่คมกริบเลยนะครับนะทั้งซ้ายและขวาครับการเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีเหมือนกันครับตัวประเก็นเดิมๆนะครับนะไม่เคยมีการถอดแน่นอนนะครับหัวน็อตกริบๆอย่างนี้ครับ หัวน็อตกริบๆครับลูกค้าคนเก่าบอกเลยว่าเซียนมากนะขับกระบะเซียนมากครับไม่เคยชนหนักมาเลย นะครับ นะครับนะคนขับกระบะนี้บอกเลยว่าเซียนเซียนทุกคนอยู่แล้วนะครับ หัวน็อตนี่คมกริบทั้งสองฝั่ง นะครับนะคุ้มๆจบๆครับนะแล้วก็น้ำมันของเหลวครับนะถ้าดำผมเปลี่ยนให้อยู่แล้วครับไม่จำเป็นต้องแบบว่า ขับไปเดือนนึงแล้วไปเปลี่ยนนะไม่ต้องครับนะ เมื่อกี้ขออภัยเนาะกล้องตกนะครับไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนเองเนาะเมื่อกี้อาจจะวินหัวนิดนึงนะ <laughs> กล้องมันตกนะโอเคครับแผ่นกันความร้อนอยู่ครบปกติครับนะคันนี้ตอบโจทย์สุดครับนะขอย้ำที 2.4E PRERUNNER ครับเนาะตัวแคปยกสูงครับ ปี 2019 ครับเลขไมล์180,000เนาะกับราคา 439,000 ครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้นะผ่อน 7,500 รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับนะสีสวยจบๆ84 งวดครับนะเอาไปใช้งานครับนะผ่อนอีกทีผ่อนปีหน้าเก็บตังค์โบนัสครับพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับนะพาครอบครัวไปเที่ยวผมพยายามดันฟรีดาวน์ให้ทุกเคสอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ